นี่นี่เจ้าบ่าวอยู่นี่เจ้าบ่าวอยู่นี่
ขันหมากมาถึงแล้ว ขันหมากมาถึงแล้ว น้องแก้วเตรียมตัวรับเจ้าบ่าว วันนี้น้องยาวจะได้คู่เคียงนอ
มาแล้วครับ เกี่ยวดองกันแล้วนะครับสุรินทร์ศรีราชา
เลิกงามยามดีพี่มาตามประเพณีแล้วนะจ๊ะงามอนถึงพี่จะขัดสนขันหมากคนจนก็สู้ดนดันจร
นี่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  อ่า นี่นี่ พ่อของเจ้าบ่าวคนนี้เลยโอ้โหปลื้มปลื้มวันนี้เป็นปลื้มนะ
ที่ลูกผู้ชายต้องไว้ชื่อไม่ให้ใครเขาลือว่ารักพาควันอ่อนจะมีเมียก็ไม่ให้เสียหน้าเสียเงินทองไม่ว่าเมื่อปรารถนาบางอ่อน
วันมงคลวันมงคลสำหรับ งานแต่งของลูกชาย มาเกียรติชาย อ่ะ ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองโอ้โหชั้นเดียวไม่พอนะต้องชั้นสองเลยนะ
ขันหมากที่มาถึงแล้วมารับน้องแก้วไปร่วมเรียงเคียงหมอนเสียงโห่ชัยโยสนั่น
ถึงจะถึงนะ ถึงที่หมายนะ วันนี้โอกาสพิเศษ
นะครับทั้งสี่ท่านผูกข้อมือ
นะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อของ เจ้าบ่าวด้วยนะ วันนี้โอกาสพิเศษจริงๆวันนี้แสดงความยินดีกับป๋าด้วยนะแต่งลูกสะใภ้นะเฮ้ยโอ้ยินดียินดีกับป๋าวันนี้วันพิเศษ